สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30เนาะ ก็สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ วันนี้ฟิลก็ จะเดินทางไป เล่นหิมะเนาะเล่นหิมะบนภูเขา Lake Mountain นะครับ ก็จากบ้านฟิลขับรถไปประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ แต่ว่าฟิลคงจะขับนานกว่านั้น เพราะว่าตามนิสัยฟิลเนี่ยฟิลจะชอบแวะข้างทางนะครับ ก็หานู่นหานี่กินเนาะแล้วก็ได้เที่ยวชมเมืองต่างๆเนาะ ตอนนี้ฟิลก็แวะมาที่แมคโดนัลล์แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวซื้อข้าวเช้าก่อน แล้วก็ เดินทางไปกินไปเนาะ นี่แม็กที่นี่ก็เหมือนแม็กที่ไทยนะครับ มีแต่แม็กเขาก็มีเหมือนที่ไทยนะ จะมีสวนสนุกให้ สนามเด็กเล่นเนาะเขาเรียกว่าสนามเด็กเล่นเนาะ เดี๋ยวฟิลรอเบอร์เกอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง ทางที่กำลังจะไปภูเขาแล้วนะครับ ก็ ฝนตกพร้อมๆนะครับ บรรยากาศ เย็นชื้นแฉะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าบนภูเขาฝนจะตกหรือไม่เนาะแต่ที่เมลเบิร์นเนี่ยเนาะฝนตกบ่อยนะครับ การมาเที่ยว snow ที่นี่ก็ 50-60%นะครับ ที่ว่าฝนจะตกเนาะ ฟิลก็หวังว่าขับเลยไปเนี่ยฝนมันจะไม่ตกนะครับ ตอนนี้ก็มาที่เมืองอะไรไม่รู้เมืองเล็กๆระหว่างทางนะครับ ซึ่งอีกประมาณ 20 นาทีก็จะถึง Lake Mountain แล้วนะครับ ก็โชคดีนะครับ เพราะว่าขับเลยเมฆฝนมาแล้วเนาะในเมืองนี้ก็พอมีแสงอาทิตย์นะครับ ก็หวังว่ามาเที่ยว snow ครั้งนี้ก็ จะได้ภาพสวยๆวิดีโอสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกในการท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไงฟิลไปเดินหาอะไรกินเดินชมเมืองก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นภูเขากันต่อ ตอนนี้ก็เดินผ่านมาเนาะเห็นเป็นร้านขาย ของนะ ก็ขายของแล้วก็ให้เช่าอุปกรณ์ที่เอาไว้เล่นที่ snow เนาะ ข้างหลังฟิลนะส่วนนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการเล่นหิมะเนาะ เนี่ยก็มีหมวกมีอะไรนะแต่ว่าทางขวาฟิลคงไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า คนเยอะเนาะไม่อยากถ่ายโดนคนอื่นเขานะก็มีอุปกรณ์สกีขายด้วย เนาะ อันนี้ rent นะ เป็นอุปกรณ์ให้เช่านะครับ อ๋อ นี่นะครับให้เช่า แต่ใหม่ๆนี่คงจะขายนะผมงงหมดแล้วอันไหนขายอันไหนให้เช่า น่าจะขายแหละ นะอันนี้ขายนะแต่ด้านในอ่ะเขาให้เช่า นะเช่าเสร็จแล้วก็เอากลับมาคืนที่นี่เนาะ อันนี้มาครั้งแรกคือไม่รู้ว่าตรงตั๋วตรงขายตั๋วเขามีให้เช่าไหมนะ ก็อันนี้ก็มาซื้อที่เมืองนี้ได้เนาะ นะ ก็21 ดอลนะเมื่อวานฟิลซื้อไป80 ดอลแต่ว่ามีลดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พวกนี้ก็คืออันนี้มันจะเสียง่ายนะมันจะขาดง่ายเวลาคุณล้มบ่อยๆอ่ะก็สำหรับคนที่แบบมาปีละครั้งสองครั้งอ่ะก็ได้ครับผม20 ดอลนะ ใช้ 2-3 รอบก็โอเคแล้วครับ 2-3 ทริปเนาะ ก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับไม่แพงเนาะซื้อที่นี่ นะ ด้านนู้นนะครับก็เป็น ให้เช่านะครับ นะให้เช่านะให้เช่าถาดเลื่อนบ้างสกีบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวฟิลต้องถามเขาดูว่าเช่าที่นี่แล้วเอาขึ้น Lake Mountain ได้ใช่ไหมถ้าได้ก็เช่าที่นี่ไปเลย ตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถแล้วนะครับ ก็ข้างๆนี้ก็จะเห็นหิมะแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวฟิลจะขึ้นไปข้างบนนะครับข้างหลังก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจุดสตาร์ทเข้าไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวนั่นเอง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนที่ยังมีหิมะเยอะๆเนาะ อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งของตรงทางเข้านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของนะ มีห้องน้ำมีร้านขายของนะ แล้วก็สามารถ เดินเข้าไปแล้วก็ ไปหาจุดเล่นหิมะได้นะครับ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ครับอ๋อ ไปดูกันความสวยงาม ของหิมะและธรรมชาติ โหหายใจมาควันออกปากแล้วเนี่ย เดินมาถึงนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นหิมะอยู่ตรงเดินนี้นะครับเขาให้ผู้นักท่องเที่ยวเล่นกันอยู่ที่นี่นะ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เป็น แคมป์ไฟนะครับ ถึงแล้วนะครับหิมะหนามาก ที่สำคัญฝนไม่ตกด้วยโอ้โห ยอดเยี่ยมเลย ตรงนี้เป็นที่เช่านะครับเราสามารถเช่าข้างล่างหรือข้างบนนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห คนเต็มเลยครับ เราก็เล่นจากนี้ไหลลงไปนะครับแล้วก็มีสะพานเลื่อนพาขึ้นนะครับ ว้าวเดี๋ยวเราเดินมานะครับอันนี้ต้องระวังพื้นลื่นด้วยนะครับ ก็จะมีโซนให้คนเล่นกันนะครับนี่ <laughs> แล้วก็เล่นแล้วก็สไลด์ลงไปนะครับนี่ อ๋อ
Round the back there. Okay. Try and go from the hill.
เขาบอกให้ขึ้นไปข้างนู้นนะครับแล้วไปเริ่มสไลด์จากตรงนู้นมานะครับ อ๋อ สุดยอดเลยนะครับนี่หิมะครับหิมะ โอเค camera now. Come on, come on. โอ้โห ตอนนี้ฟิวก็เล่นเลื่อนลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าตรงจุดเลื่อนเป็นยังไงเนาะ เนี่ยครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เนาะ ก็เป็นแค่โซนนี้นะครับที่เล่นหิมะได้นะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดหิมะแล้วนะครับ เขาก็ยังผลิตหิมะให้เล่นอยู่ <laughs> เอาว่าหิมะจริงหิมะเทียมมันก็ปนกันแล้วนะครับในนี้ <laughs> นี่นะครับ พื้นมันก็จะเลื่อนพาเราขึ้นไปนะครับ นี่ นะ ก็มาแล้วเดี๋ยวเล่นสักรอบสองรอบครับ เนาะเอาสนุกสนานนะแล้วเดี๋ยวก็ ค่อยไปหาที่นั่งทานข้าวนะครับ วันนี้ก็ซื้ออาหารญี่ปุ่นมานะแล้วก็เอาน้ำร้อนมากะว่าต้มมาม่ากินหน่อย เนาะจะได้อุ่นๆนะครับนะ วันนี้ไม่หนาวมากเขาก็ไม่มีฝนนะเล่นสนุกมากแดดดีด้วยครับ ถ่ายรูปสวย <laughs> ชอบมากชอบมาก นี่ครับใครมาจะพามาเที่ยวหิมะนะครับนี่ มาเล่นหิมะกันมาเล่นหิมะกัน โอเคก็ ฟิลก็คิดว่า เล่นจนเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะ แวะหาอะไรทานนะก็เอาอาหารมาแล้วเนาะเดี๋ยว คงแวะหาจุดปิกนิกนะครับแล้วก็ ขับรถเดินทางกลับบ้านเนาะ โอเคก็ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้ ถึงมันจะไม่มีอะไรมากนะแต่ว่า ฟิลคิดว่าคงทำให้เพื่อน หรือทุกๆคนเนี่ยได้เห็นว่า หิมะประมาณนี้เนาะเป็นยังไงนะ ก็หวังว่าจะช่วย ให้เพื่อนๆได้รับประสบการณ์ที่ดีเนาะไม่มากก็น้อยนะครับ ควันขึ้นเลยเนี่ย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม โอเคยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ก็มีแถมส่งท้ายอีกนิดนึงเนาะ ก็ฟิวเช่าไอ้ถาดเลื่อนนะที่เล่นกับสกีนะครับที่เล่นหิมะเนี่ยมาเอาลงมาคืนที่เมืองนี้เนาะก็เห็นสาธารณะเขาเนาะสวยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับ นะเดี๋ยวฟิวเอาให้ดู นี่ฟิวไม่รู้ว่าประเทศไทยมีต้นอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ฟิวว่า ดอกเขาสวยมากเลยอ่ะเนี่ยดูสิ ทั้งต้นเลยนะ สวยมากเลยครับ เนี่ย ก็เป็นสาธารณะนะครับ ฟิลอ่านป้ายเนี่ยข้างในเขามีน้ำตกนะ แล้วก็น้ำที่ไหลมายังแม่น้ำตรงเนี้ย ก็มาจากน้ำตกนะครับ มีเด็กๆปีนเล่นเนาะ ถ้าตกไปจะทำยังไงครับเนี่ย <laughs> ก็ นั่งเล่นนั่งปิกนิกที่นี่กันได้นะครับ เดี๋ยวข้างในก็มีให้เดินเล่นอีกเนาะแต่เดี๋ยวฟิลคืนของเสร็จฟิลก็กลับแล้วครับ อันนี้ก็แถมให้เนาะนิดๆหน่อยๆนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ